สวัสดีครับไทยกับกัมพูชาอยู่ในช่วงหยุดรบรอเจรจาหลังจากที่ไทยมีรัฐบาลใหม่ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างจะหยุดลงไปส่วนหนึ่งมาจากสื่อที่ไม่ได้เสนอข่าวแบบโหมกระแสมากนักเหมือนแต่ก่อนแต่ก็มีความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆพอเป็นเรื่องให้พูดคุยกันแต่ว่าเรื่องใหญ่จริงๆเอาไว้คุยกันหลังเลือกตั้งเสร็จตอนนี้ประคองตัวไว้ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอแต่เรื่องราวการรบระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ผ่านมาก็มีออกมาเรื่อยๆมันเป็นความปวดร้าวของกัมพูชาที่สู้ไทยไม่ได้ความได้เปรียบของไทยก็คือกำลังทางอากาศหลายคนอุ่นใจเมื่อ F-16 จะบินไม่ต้องขออนุญาต F-16 เป็นหลักในการโจมตีและไทยมีเครื่องบินโจมตีเบาหลายรุ่นช่วยโจมตีด้วยไม่ว่าจะเป็น T-50TH หลายคนถามถึงเครื่องบินลำนั้นลำนี้ว่ามีการออกรบไหมมีคำพูดจากกองทัพบอกว่าออกรบทุกรุ่นหลายคนก็อยากเห็นผลงาน หลังจากมีข่าวว่า T-50TH ออกงานซึ่งปกติเป็นเครื่องบินฝึกบินแต่ว่าสามารถเอามาโจมตีเบาได้ T-50TH ประจำการอยู่ที่ฝูงบินโจมตีเบาที่ 401 ตาคีนครสวรรค์ในการโจมตีเขมรในครั้งนี้กองทัพอากาศเอา T-50TH ออกงานด้วยหลายคนรอดูเจ้าถิ่นอย่าง F-5TH ที่ประจำการอยู่ที่อุบลราชธานีว่าจะออกงานไหมเห็นมีการซ้อมโจมตีก่อนหน้านี้หลังจากปะทะรอบแรก F5 ไม่ได้ออกงานเอาจริงหลายคนอยากเห็นเพราะว่า F5 มีการ modify by อิสราเอลเป็น Super Tigris และก็ใกล้ปลดประจำการแล้วมันเป็นโอกาสที่ดีที่ F5 จะได้ออกรบก่อนปลดอยากเห็นว่ายิวการช่างมา modify ให้มันเก่งขึ้นจริงไหมที่สำคัญ F5 ถือเป็นเจ้าบ้านอยู่ที่อุบลราชธานีต้องออกงานแล้วจะมานั่งดูไม่ได้แต่ว่าข่าวคราว F5 ก็เงียบหายจนการปะทะรอบที่2จบลงหยุดรบรอเจรจาเครื่องบินหลายรุ่นถูกยกย่องแต่ว่าไม่มีใครพูดถึง F5 ต่อมามีงานวันเด็กแห่งชาติมันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วที่ต้องมีการบินโชว์ปีนี้พิเศษหน่อยหลายคนอยากเห็น เราเห็น F16 มี Victory Mark หรือว่าแต้มคะแนนการโจมตีข้างเครื่องบอกถึงผลงานได้ดีหลายคนอยากเห็นคะแนนข้างเครื่องของ gripen แต่ก็ไม่มีภาพออกมาแต่ว่าสิ่งที่หลายคนไม่คาดหวังมันก็เกิดขึ้นมีภาพแต้มคะแนนข้างเครื่องของ F5 สร้างความฮือฮาเป็นอย่างยิ่ง เงียบๆไม่มีข่าวและ F5 ไม่จำเป็นต้องโฆษณาชวนเชื่อมากมายจนหลายคนลืมไปไม่ให้ค่าไม่ฝากความหวังไว้กับ F5 แต่ว่าเสือมันก็ยังคือเสือเวลาออกล่ามันจะไปแบบเงียบๆไม่ร้องแรกแหกกระเชอหลายคนยังไม่รู้ว่า F-5 ของไทยเป็น F-5 ที่เก่งที่สุดในโลก เก่งกว่า F-5 ของสิงคโปร์ เก่งกว่า F-5 ของเกาหลีใต้ จากการ modify ของอิสราเอล ต้องเล่าที่มาที่ไปเพื่อความเข้าใจเล็กน้อย ในสมัยสงครามเวียดนาม ตอนนั้นสหรัฐมีเครื่องบิน F-4 Phantom และก็เริ่มมีการใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเป็นครั้งแรก F-4 Phantom ไม่ติดปืนกลอากาศมาให้ มั่นใจกับขีปนาวุธ ไม่จำเป็นต้องต่อสู้ระยะประชิดอีกต่อไป แต่ว่าความจริงทำให้รู้ว่าขีปนาวุธไม่รับรองผล 100% พอปล่อยขีปนาวุธไปแล้ว มันไม่โดนเป้าหมาย ก็จะโดนเป้าหมายไล่ต้อน และเป้าหมายของ F-4 Phantom ก็คือมิก 21 ของโซเวียตที่มีความเร็ว มิก 21 อาศัยความเร็ว หลบขีปนาวุธ ซึ่งขีปนาวุธรุ่นแรกไม่ได้มีความแม่นยำมากนัก พอหลบได้ก็ไล่จัดการ F-4 Phantom ที่ไม่มีอะไรมาสู้แล้ว F-4 Phantom บินหนีอย่างหมดหวัง และ F-4 ก็ถูกจัดการอย่างง่ายดาย กองทัพเรือของสหรัฐโกรธมากที่ F-4 Phantom ไม่ติดปืนกลอากาศมาให้ ไปลดต้นทุนตามกลาโหม ที่พยายามให้กองทัพเรือกับกองทัพอากาศ ใช้เครื่องบินแบบเดียวกัน ต่อมาก็ทำ F-4 Phantom ให้ติดปืนกลอากาศ แล้วก็มีชื่อว่า F-4 Phantom 2 เอามาล้างแค้นมิก 21 มันได้ผลระดับหนึ่ง แต่ว่า F-4 Phantom มันตัวใหญ่ มันช้ากว่ามิก 21 อยู่ดี จึงมีการสร้าง F-5 Tiger ขึ้นมา เล็กลง เร็วขึ้น คล่องขึ้น F-5 รุ่นแรกเป็น F5A รุ่นที่นั่งเดียว F5B รุ่น 2 ที่นั่ง มีชื่อเต็มๆว่า F5 Freedom Fighter นักสู้เพื่ออิสรภาพ F5 ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสู้กับมิก 21 ต่อมาก็พัฒนาเป็น F5EF E 1 ที่นั่ง F 2 ที่นั่ง มีชื่อว่า Tiger 2 สหรัฐมาวางกำลังไว้ที่ไทย และก็เวียดนามใต้ เอามาสกัดมิก 21 โดยเฉพาะ ต่อมาสหรัฐต้องถอนกำลังจากเวียดนาม เวียดนามเหนือเข้ายึดเวียดนามใต้ได้ หมายถึงเหตุการณ์ไส้ง่อนแตก อารมณ์เหมือนกับสหรัฐถอนทหารจากอัฟกานิสถาน มีความชุลมุนวุ่นวาย และเวียดนามเหนือก็ยึดยุทโธปกรณ์ของสหรัฐได้มากมาย และ F-5 Tiger II ก็ถูกยึด และเวียดนามเหนือก็ส่ง F-5 Tiger II ไปให้กับโซเวียตศึกษา ตอนนั้นสหรัฐจำเป็นต้องสร้างเครื่องบินรุ่นใหม่ขึ้นมา ให้มันดีกว่า F-5 Tiger II ที่โซเวียตเอาไปศึกษาแล้ว บริษัท Northrop ผู้ผลิต F-5 เดิม ก็พยายามสร้างเครื่องบินใหม่ออกมา มันก็คือ F-20 Tiger Shark แต่ว่าตอนทดสอบมันเกิดปัญหา G-Lock กับนักบิน ก็คือนักบินหมดสติจากแรง G และ F-20 Tiger Shark ก็ถูกล้มเลิกโครงการ เพราะมันไม่ต่างจาก F-5 เท่าไหร่ กองทัพต้องการเครื่องบินที่ดีกว่านี้ บริษัท Northrop จึงสร้าง YF-17 ขึ้นมา แต่ว่ามันมีคู่แข่งก็คือ YF-16 ของ General Dynamics มีการทดสอบความสามารถและท้ายที่สุด YF-16 ชนะ และถูกสร้างเป็น F-16 เป็นการปฏิวัติวงการ กลาโหมของสหรัฐต้องการให้กองทัพเรือของสหรัฐใช้ F-16 เพื่อลดต้นทุน การใช้เครื่องบินเหมือนกันระหว่างกองทัพอากาศกับกองทัพเรือ ค่าอะไหล่ค่าซ่อมบำรุงจะลดลง แต่ว่า F-16 มีหนึ่งเครื่องยนต์ มันขัดกับยุทธวิธีตำราการรบของกองทัพเรือ กองทัพเรือจึงขัดขืน ไปเอา YF-17 ผู้แพ้ แต่ว่ามี2เครื่องยนต์ตามตำราท็อปกัน มาพัฒนาเป็น FS-18 Hornet เข้าประจำการแทน F-16 ในกองทัพเรือ ส่วนในไทย F-5 Tiger II ก็ถูกใช้มาเรื่อย เอาไว้ดันกับเวียดนามมิก 21 ต่อมามีสงครามร่มเกล้าไทยเสีย F-5E ไป1ลำจากระบบแซมของโซเวียต และไทยเสีย AV-10 ไปอีก1ลำด้วย สหรัฐจึงจัดหา F-16 ให้กับไทย และไทยก็ย้าย F-5 ไปไว้ที่สุราษฎร์ธานี ไทยใช้ F-16 มาดูแลแทน โดยวาง F-16 ไว้ที่โคราช ดูแลฝั่งตะวันออก และนครสวรรค์ดูแลฝั่งตะวันตกและภาคเหนือ ตอนนั้นมาเลเซียมีแค่ฮอค F5 ก็พอสู้ได้ ต่อมามาเลเซียได้ FS-18 Hornet ช่วงนั้นไทยก็วุ่นวายทางการเมือง เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง ต่อมาไทยได้jas39 gripen เอามาแทน F5 ที่สุราษฎร์ธานี เพื่อชนกับ FS-18 Hornet และเอา F5 มาไว้ที่อุบลราชธานีตามความเหมาะสม F5 เกิดมาล่ามิก 21 เอามาคุมเชิงเวียดตามเดิม แต่เนื่องด้วย F16 ถึงเวลาต้องปลดที่โคราช มันขาดการพร้อมรบ ไทยจึงอัปเกรด F5 ไปเป็น Super Tigris ใช้ได้อีกอย่างน้อย 10 ปี ในระหว่างหาเครื่องบินใหม่มาทดแทน F16 ที่โคราช และนั่นก็คือเรื่องราว F5 ธรรมชาติเป็นเครื่องบินขับไล่ แต่มันสามารถโจมตีเบาได้ถ้าจำเป็น Super Tigris ใช้ได้ทั้ง AGM 65 Maverick GBU 12 และ jdam ตามทฤษฎี แต่ว่าไทยไม่มี jdam จากภาพ F5E รุ่นที่นั่งเดียวของไทย มีคะแนนข้างลำตัวเครื่องเป็น mk82 ลูกเขียวธรรมดาไม่นำวิถี 500 ปอนด์ทิ้งไป 20 ลูก ก็หลายเที่ยวอยู่เหมือนกัน จริงๆตามสเปค F5 ก็แบก mk84 2,000 ปอนด์ได้ แต่ว่าการปฏิบัติงานจริงก็ต้องให้เหมาะสม mk82 เหมาะสุด เพราะว่า F5 ตัวเล็ก และก็ติดตั้งถังน้ำมันสำรองด้วย พิสัยการบินของ F5 ถ้าติดอาวุธเต็มก็ได้ประมาณ 220 กิโลเมตร คิดว่าคงโจมตีเข้าไปในเขตเขมรไม่ลึกมาก ส่วนในเขตลึกๆ ก็คงใช้ F16 ที่บรรทุกได้เยอะกว่า เร็วกว่า บินได้ไกลกว่า ก็ต้องเข้าใจว่า F5 เพียวบาง ถนัดในการขับไล่ มีการไล่เบา โจมตีเบาได้ และ F5 ก็ได้ออกงานทุบเขมร มีหลักฐานชัดเจน คงหายค้างคาใจ ในฐานะเจ้าบ้านไม่นิ่งเฉยอยู่แล้ว F5 ยังจะอยู่กับไทยอีกนานพอสมควร เก่าแต่เก่ายังพึ่งพาได้ ทำงานแบบเงียบๆ แต่ว่าฟาดเรียบเขมร